เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของอาจารย์ป่องครับคุณผู้ฟัง อาจารย์ป่องเล่าให้ผมฟังว่า อาถรรพ์ของสมบัติเก่าแก่ มักมีวิญญาณร้ายเฝ้าอยู่เสมอ และสถานที่ที่เขาจะพาเราไปสัมผัสในวันนี้ คือคฤหาสน์เจ้าคุณศรีบ้านพักเก่าของขุนนางผู้มั่งคั่งในจังหวัดสงขลา บ้านไม้โบราณหลังใหญ่ริมทะเลสาบสงขลาที่ปิดตายมานานกว่าร้อยปี และเป็นที่รู้กันว่ามีผีตานีเฝ้าอยู่ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขตเมืองเก่าสงขลา มีสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมยุโรปที่เคยแสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีต เจ้าขุนศรีเป็นขุนนางที่ว่ากันว่าร่ำรวยมหาศาล และสะสมทรัพย์สมบัติมีค่าไว้มากมาย ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับ เรื่องเล่าปากต่อปากในหมู่ชาวบ้านสงขลา บอกว่าเจ้าขุนศรีนำสมบัติทั้งหมดไปซ่อนไว้ในบริเวณบ้าน และได้ใช้มนต์ดำผูกมัดวิญญาณบางสิ่ง ไว้ให้ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าสมบัติเหล่านั้นตลอดกาล อาจารย์ป่องถูกว่าจ้างจากทายาทรุ่นสุดท้ายของตระกูล ให้เข้าไปทำพิธี เพื่อปลดปล่อยอาถรรพ์และนำสมบัติออกมา การเดินทางไปยังบ้านหลังนั้นในช่วงบ่ายแก่ๆทำให้ทัดสัมผัสได้ถึงความหนักอึ้งของบรรยากาศ บริเวณรอบบ้านรกเรื้อไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนบดบังแสงอาทิตย์เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลังบ้านมีกอต้นกล้วยตานีขนาดใหญ่ขึ้นปกคลุมอย่างหนาแน่น กอกล้วยนั้นเขียวชอุ่มผิดปกติ ราวกับได้รับการบำรุงด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น อาจารย์ป่องและทีมงานเดินเข้าไปในรั้วบ้านที่ผุพัง ทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตู ความเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามากระทบผิว กลิ่นอับชื้นของบ้านไม้เก่า ผสมกับกลิ่นหอมหวานของดอกไม้บางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกเวียนหัว ระวังตัวให้ดีนะพวกเรา กลิ่นหวานนี่แหละ คือกลิ่นของนางตานี อาจารย์ป่องกระซิบเสียงต่ำ ภายในตัวบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ แต่ข้าวของเครื่องใช้ยังคงถูกทิ้งไว้ราวกับเพิ่งถูกทิ้งไปเมื่อวาน อาจารย์ป่องเดินสำรวจไปยังห้องโถงใหญ่ ซึ่งมีภาพวาดขนาดใหญ่ของเจ้าคุณศรีแขวนอยู่ สายตาของเจ้าคุณศรีในภาพดูแข็งกร้าวและจ้องมองลงมาอย่างไม่เป็นมิตร แม้จะเป็นแค่ภาพ อาจารย์ป่องเริ่มทำพิธีสวดมนต์เพื่อเปิดทางและขออนุญาต แต่เสียงสวดของเขากลับถูกกลืนหายไปในความเงียบ เขาใช้มือสัมผัสผนังไม้เก่าแก่ และรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเนื้อไม้ ที่นี่ไม่ได้มีแค่วิญญาณเดียวเฝ้าอยู่ อาจารย์ป่องพูดกับทีมงานด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ขุนนางที่นี่ดุดันกว่าที่คิด เขารู้ว่าเรากำลังมาหาของของเขา ทันใดนั้น เสียงเหมือนการกระซิบก็ดังมาจากทางด้านบนของบ้าน เป็นเสียงผู้หญิงที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่เสียงนั้นหวานล้ำและเย็นชาในเวลาเดียวกันทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกเรียกให้เข้าไปหา ทีมงานเริ่มใจไม่ดี แต่ทุกคนก็ยังคงเดินตามอาจารย์ป่องไปยังห้องโถงด้านหลังที่เชื่อมต่อกับสวนกล้วย เมื่อเดินไปถึงบริเวณหลังบ้าน กลิ่นหอมของดอกกล้วยก็เข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก ก่อกล้วยตานีที่สูงฉลูด ปกคลุมพื้นที่ไว้ทั้งหมด แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องหลอดลงมาได้เลยแม้แต่น้อย อาจารย์ป่องหยุดยืนอยู่หน้าต้นกล้วยต้นหนึ่ง ที่ดูจะมีขนาดใหญ่กว่าเพื่อน และมีผ้าสีเหลืองเก่าๆผูกติดอยู่ นี่แหละที่สิงสถิตของนางตานี เขาถูกผูกไว้กับสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ราก อาจารย์ป่องชี้ไปที่โคนต้นกล้วย ซึ่งผืนดินบริเวณนั้นดูเหมือนเคยถูกขุดและถมกลับมาอย่างเร่งรีบ ทันใดนั้น เสียงลมพัดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ทั้งที่ไม่มีลมแม้แต่น้อยในบริเวณนั้น ต้นกล้วยที่อาจารย์ป่องยืนอยู่ เริ่มสั่นไหวอย่างบ้าคลั่ง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมาเขย่า แล้วเขาก็เห็นกลุ่มควันสีเขียวอ่อนๆ คล้ายไอน้ำกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ บริเวณกลางลำต้นกล้วย ควันนั้นค่อยๆ รวมตัวกันเป็นรูปร่างของสตรีที่สวมชุดไทยสีเขียวมอซอ ใบหน้าของเธอไม่ได้งดงามตามตำนานผีตานีทั่วไป แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและรอยช้ำ ดวงตาของผีตานีเป็นประกายวาววับราวกับเพชรที่ถูกแสงไฟฉายกระทบ จ้องมองมาที่อาจารย์ป่องอย่างอาฆาต พวกมึงจะมาเอาของของข้าไปไม่ได้ เสียงกรีดร้องของเธอแหลมเล็กจนแก้วหูแทบแตก อาจารย์ป่องรีบกางยันและพนมมือขึ้นสวด แต่ผีตานีกลับหัวเราะเยาะอย่างบ้าคลั่ง ยันของคนดีใช้ไม่ได้กับวิญญาณที่ถูกผูกมัดด้วยความชั่วช้าของมนุษย์ ทันใดนั้น ผีตานีก็ชี้มือไปยังตัวบ้าน และเสียงฝีเท้าหนักๆ ก็ดังลงมาจากชั้นบนอย่างรวดเร็ว เป็นเสียงฝีเท้าของผู้ชายที่สวมรองเท้าหนังหนักๆ เดินอย่างเกรี้ยวกราดลงบันไดมา อาจารย์ป่องรู้ทันทีว่านี่คือวิญญาณของเจ้าคุณศรีที่กำลังจะออกมาจัดการกับผู้บุกรุก วิญญาณของขุนนางผู้นี้ไม่ได้เกรงกลัวนางตานีเลยแม้แต่น้อย แต่ดูเหมือนจะใช้งานเธออย่างทาส ร่างของเจ้าคุณศรีปรากฏตัวที่ประตูห้องโถง เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ในชุดราชการเก่าแก่ ใบหน้าของเขาซีดขาว ดวงตาโบลึก และเต็มไปด้วยความโลภที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย เขาชี้มือมาที่อาจารย์ป่อง แล้วสั่งผีตานีด้วยเสียงที่แหบพร่าและเย็นชาว่า จับตัวพวกมันไว้ ผีตานีไม่เต็มใจ แต่เธอถูกบังคับให้ทำตามคำสั่ง ด้วยพันธนาการทางไสยศาสตร์ที่เจ้าคุณศรีสร้างไว้ เธอพุ่งเข้าใส่ทีมงานด้วยความเร็วสูง สร้างกระแสลมเย็นจัดที่พัดพาเศษฝุ่นและใบไม้แห้งเข้าตา อาจารย์ป่องโยนผงปัดรังควานออกไป แต่ผงนั้นกลับสลายหายไปในกระแสพลังงานความแค้นของผีตานี เขาตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่แค่ผีเฝ้าสมบัติธรรมดา แต่เป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นจากความโลภ เจ้าคุณศรีไม่ได้ซ่อนสมบัติไว้เพื่อครอบครัว แต่ซ่อนไว้เพื่อตัวเขาเอง แม้ในยามที่ตายไปแล้ว อาจารย์ป่องตัดสินใจว่าไม่สามารถต่อสู้กับสองวิญญาณที่ถูกผูกมัดด้วยอาถรรพ์ได้ เขาต้องทำลายจุดศูนย์กลางของการผูกมัดนั้นให้ได้ ก่อนที่จะถูกทั้งสองวิญญาณเล่นงาน เขาหันไปที่เจ้าคุณศรีแล้วตะโกนถามด้วยเสียงอันดังว่า สมบัติที่แท้จริงของท่านคืออะไร เจ้าคุณศรีไม่ได้ตอบ แต่กลับหัวเราะเยาะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วบ้าน ในจังหวะที่ผีตานีกำลังเข้าประชิด อาจารย์ป่องก็พุ่งตัวหนีเข้าไปในห้องทำงานของเจ้าคุณศรีห้องทำงานเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆที่ผุพัง และกลิ่นดินปืนจางๆที่ยังคงติดอยู่ อาจารย์ป่องใช้ไหวพริบเขาจุดเทียนไขแล้วเริ่มสำรวจหายันอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ เขาเชื่อว่าขุนนางผู้นี้ต้องซ่อนสิ่งของที่เป็นตัวแทนของการพันธนาการไว้ในห้องนี้ เขาพบโต๊ะทำงานไม้สักขนาดใหญ่ที่มีลิ้นชักซ่อนอยู่ ลิ้นชักที่ถูกลงยันปิดตายไว้ อาจารย์ป่องใช้มีดหมอสะเดาะกลอน และเปิดลิ้นชักออกอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจเสียงฝีเท้าที่ดังไล่หลังมา ภายในลิ้นชักมีเพียงสมุดบันทึกเล่มเก่าๆที่หุ้มด้วยหนังงูและแหวนทองคำโบราณวงหนึ่ง ไม่ใช่แผนที่สมบัติหรือเพชรพลอยมีค่า แต่เป็นเครื่องรางที่ใช้ผูกวิญญาณ เมื่อเขาหยิบแหวนขึ้นมา เสียงร้องโหยหวนของผีตานีก็ดังสนั่นมาจากด้านนอกอย่างทรมาน ปล่อยข้า ปล่อยข้า ข้าไม่อยากเฝ้าแล้ว เสียงเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกันนั้นเอง ร่างของเจ้าคุณศรีก็พุ่งทะลุกำแพงเข้ามาในห้องทำงานอย่างน่ากลัว ใบหน้าของเขากลายเป็นปีศาจเต็มตัว ดวงตาเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความโกรธ มึงกล้าแตะต้องแหวนของกูเหรอ ไอหมอผีชั้นต่ำ เจ้าคุณศรีพุ่งเข้าใส่ทัดอย่างบ้าคลั่ง อาจารย์ป่องรู้ว่าแหวนวงนี้คือสัญลักษณ์แห่งการเป็นเจ้าของที่ขุนนางใช้ควบคุมวิญญาณตานี เขาไม่มีเวลาคิด เขาตัดสินใจโยนแหวนวงนั้นออกนอกหน้าต่างทันที แหวนทองคำกลิ้งตกลงไปในก่อกล้วยตานีที่กำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง ทันทีที่แหวนกระทบพื้นดิน เสียงกรีดร้องของวิญญาณทั้งสองก็ดังขึ้นพร้อมกันอย่างน่ากลัว เจ้าคุณศรีกรีดร้องด้วยความโกรธแค้นที่ถูกทำลายการควบคุม ส่วนผีตานีกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากการถูกปลดปล่อยอย่างกระทันหัน พลังงานความแค้นที่ถูกสะสมไว้ในบ้านหลังนี้ ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ข้าวของเครื่องใช้ในห้องทำงานปลิวว่อน พัดเข้าใส่ร่างของอาจารย์ป่องอย่างจัง อาจารย์ป่องกลิ้งตัวหลบออกมาจากห้องอย่างทุลักทุเล แล้วตะโกนสั่งทีมงานให้รีบหนี พวกเขาวิ่งฝ่ากลุ่มควันสีเขียวที่เริ่มปกคลุมไปทั่วบริเวณบ้านพักเก่า เสียงคำรามของเจ้าคุณศรีดังไล่หลังมาอย่างต่อเนื่อง ราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังหิวโหย เมื่อมาถึงประตูหน้าบ้าน ทีมงานทั้งหมดรีบพุ่งตัวออกไปอย่างไม่คิดชีวิต อาจารย์ป่องเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวออกจากประตูบ้านไม้หลังนั้น ทันทีที่เท้าของเขาพ้นออกมาจากธรณีประตู เสียงทุกอย่างก็เงียบสงบลงทันที ความเงียบที่เกิดขึ้นนั้นน่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องใด ๆ เพราะมันคือความเงียบที่จ้องมอง อาจารย์ป่องหันกลับไปมองตัวบ้านอีกครั้ง หน้าต่างบานบนสุดของบ้านไม้แบบเก่า ซึ่งเต็มไปด้วยสไตล์ไซโนโปรตุกีสนั้น มีเงาดำๆยืนอยู่ เงาที่เห็นไม่ใช่แค่เจ้าคุณศรีคนเดียว แต่มีผีตานียืนอยู่เคียงข้างเขาด้วย ผีตานีไม่ได้มีท่าทีที่ได้รับการปลดปล่อย แต่ดูเหมือนเธอจะถูกย้ายที่เฝ้า เธอไม่ได้ถูกผูกติดกับแค่ต้นกล้วย แต่ถูกผูกติดกับตัวบ้าน และเจ้าของที่ตายไปแล้วคนนี้ อาจารย์ป่องได้ข้อสรุปว่า การทำลายแหวนไม่ได้ทำลายวิญญาณ แต่แค่ปลดปล่อยพันธนาการของเธอจากต้นกล้วยทำให้เจ้าคุณศรีสามารถผูกมัดเธอไว้เป็นผู้เฝ้าตัวบ้าน แทนสมบัติที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน อาจารย์ป่องขับรถออกมาจากบริเวณบ้านหลังนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่คิดที่จะกลับไปอีก เขาโทรแจ้งทายาทของเจ้าคุณศรีว่าสมบัติถูกค้นพบแล้ว แต่เตือนว่าห้ามเข้าไปในบ้านอีก เพราะการเข้าไปในบ้านหลังนั้นตอนนี้ ก็เหมือนกับการเข้าไปในกรงขังของวิญญาณร้ายสองตน อาจารย์ป่องเล่าว่า หลังจากนั้นเขายังคงรู้สึกถึงกลิ่นหอมหวานของดอกกล้วยตานีอยู่เสมอ กลิ่นที่ตามติดตัวเขามา แม้ว่าเขาจะเดินทางออกจากสงขลามาไกลแล้วก็ตาม มันไม่ใช่กลิ่นที่เย้ายวน แต่เป็นกลิ่นที่เตือนให้เขาระลึกถึงความแค้นที่ถูกสะสมไว้ ความแค้นของนางตานีที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ และความโลภของขุนนางที่กลายเป็นปีศาจ บ้านพักเก่าแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่สถานที่เฮี้ยน แต่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของความชั่วร้าย ความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งของเจ้าของที่ดินเก่าแก่ในภาคใต้ของไทย อาจารย์ป่องบอกว่า วิญญาณตานีนั้นมีพลังงานที่บริสุทธิ์ แต่เมื่อถูกพันธนาการจะดุร้ายที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกผูกมัดด้วยอำนาจและความโลภของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ บ้านหลังนี้ในสงขลาจึงเป็นบทเรียนว่าสมบัติโบราณไม่ได้มีแค่ราคา แต่มีคำสาปด้วย อาจารย์ป่องพยายามหาทางทำลายพันธนาการที่แท้จริง ที่ผูกมัดผีตานีกับเจ้าคุณศรีไว้ เขาใช้สมุดบันทึกเล่มเก่าที่พบในลิ้นชักของขุนนางเป็นกุญแจในการไขความลับ ในบันทึกนั้นมีลายมือของเจ้าคุณศรีที่เขียนถึงพิธีกรรมในการผูกวิญญาณให้เฝ้าทรัพย์สิน พิธีกรรมนั้นกำหนดให้วิญญาณที่ถูกผูกมัดต้องเฝ้าที่ดินและตัวบ้านตลอดไป และสิ่งที่ใช้ในการผูกมัดนั้น คือการจองจำในเสาเอกของบ้านหลังนั้นเอง อาจารย์ป่องแทบไม่เชื่อว่าขุนนางผู้มีการศึกษาจะใช้วิธีทางไสยศาสตร์ที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ เขารู้สึกผิดที่ทำให้ผีตานีต้องถูกพันธนาการใหม่อีกครั้ง และตั้งใจจะกลับไปช่วยเธอ เขาเดินทางกลับไปที่คฤหาสน์เจ้าคุณศรีในสงขลาอีกครั้ง ในคืนเดือนดับที่มืดมิด คืนนี้ความหนาวเย็นและกลิ่นหอมหวานนั้นรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยเกิดขึ้นในครั้งแรก อาจารย์ป่องตัดสินใจเข้าไปในบ้านคนเดียว โดยทิ้งทีมงานไว้ที่รถเพื่อความปลอดภัย เมื่อเขาเข้าไปในห้องโถงใหญ่ เขาเห็นเงาตะคุ่มของเจ้าคุณศรีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สูงๆ และข้างๆเก้าอี้มีร่างของผีตานียืนก้มหน้าอยู่ ราวกับทาสที่ถูกลงโทษ มึงกลับมาทำไม ไอ้หมอผี เสียงของเจ้าคุณศรีดังเหมือนเสียงฟ้าผ่าในความเงียบ อาจารย์ป่องไม่ตอบ แต่เดินตรงไปยังเสาเอกต้นใหญ่ที่อยู่กลางห้องโถง เสาต้นนั้นถูกลงยันปิดทับด้วยแผ่นทองเหลืองที่จารึกอักขระโบราณเอาไว้ เขาใช้มีดหมอที่มีอานุภาพสูงสุดของเขา พยายามจะแกะแผ่นทองเหลืองนั้นออก ทันใดนั้น ผีตานีก็เงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ป่อง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอส่ายหน้าเบาๆ เป็นสัญญาณว่าอย่าทำลายเสาเอก เพราะนั่นคือสมบัติที่แท้จริงของเจ้าคุณศรี อาจารย์ป่องหยุดชะงัก เขาพยายามทำความเข้าใจความหมายของการกระทำนั้น เจ้าคุณศรีลุกขึ้นยืน โดยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเดือดดาล พุ่งเข้าใส่ทัดทันที อย่าแตะต้องเสาเอก นั่นคือชีวิตของกู เจ้าคุณศรีตะโกนเสียงแหลม อาจารย์ป่องหลบการโจมตีอย่างหวุดหวิด และเริ่มสวดมนต์คาถาที่รุนแรงที่สุดที่เขามี เขาตระหนักได้ว่า สมบัติที่เจ้าคุณศรีเฝ้า ไม่ใช่ทองคำแต่คืออำนาจเหนือผีตานี และเสาเอกนี้คือจุดเชื่อมระหว่างวิญญาณของขุนนางกับโลกมนุษย์ ถ้าเขาทำลายเสาเอก เจ้าคุณศรีจะถูกตัดขาดจากบ้านหลังนี้ และวิญญาณจะเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ อาจารย์ป่องเข้าใจถึงความรู้สึกของผีตานี ที่ไม่ต้องการให้เจ้าคุณศรีต้องเร่ร่อนอย่างทรมาน แม้เธอจะถูกเขาใช้เป็นทาสแต่ความเมตตาของวิญญาณที่บริสุทธิ์ก็ยังมีอยู่ เขาเปลี่ยนแผนการ เขาพับยัน เขียนอักขระย่อๆ แล้ววางไว้บนโต๊ะทำงานของเจ้าคุณศรี ยันนั้นไม่ใช่การขับไล่ แต่เป็นการจำกัดอาณาเขตของวิญญาณร้าย เป็นการประกาศว่าบ้านหลังนี้จะถูกจองจำไว้ในมิติของมันเอง ไม่ออกไปรบกวนโลกภายนอก ทันทีที่ยันถูกวางลงบนโต๊ะ ร่างของเจ้าคุณศรีก็หยุดชะงัก ราวกับถูกแช่แข็ง ดวงตาของเขาเบิกโพลง แล้วร่างของเขาก็ค่อยๆเลือนหายเข้าไปในความมืดของบ้าน ผีตานีในชุดเขียวมอซอ พยักหน้าให้ทัดอย่างช้าๆ เป็นการแสดงความขอบคุณ แล้วเธอก็เดินกลับไปยังก่อกล้วยตานีที่อยู่หลังบ้าน และหายเข้าไปในเงามืดของพืชพันธุ์ อาจารย์ป่องรีบออกจากบ้านพักขุนนางเก่าหลังนั้นทันที โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย เขารู้ว่าบ้านหลังนี้ได้ถูกผนึกไว้ในอาถรรพ์ของมันเองเรียบร้อยแล้ว มันจะกลายเป็นบ้านร้างที่เหียนที่สุดในสงขลาตลอดไปชั่วกาลนาน และผีตานีก็เลือกที่จะเฝ้าบ้าน ตามพันธนาการ แต่ในฐานะของผู้ดูแลแทนทาส อาจารย์ป่องกลับมาพร้อมเรื่องเล่าที่น่าขนลุก และข้อคิดที่ลึกซึ้ง ว่าความโลภของมนุษย์ที่เรียกว่าสมบัตินั้น เป็นบ่อเกิดของความแค้น และวิญญาณร้ายที่เฝ้าสมบัติก็ไม่ได้ร้ายด้วยตัวเอง แต่ถูกความชั่วช้าของมนุษย์ครอบงำ อาจารย์ป่องเตือนว่า หากใครคิดจะเข้าไปขโมยสมบัติในบ้านหลังนี้ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผีตานีที่มีพลังงานรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า เพราะตอนนี้เธอไม่ได้ถูกบังคับ แต่เธอกำลังปกป้องพื้นที่ของเธอเองอย่างเต็มใจ บ้านพักขุนนางเก่าที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบสงขลา จึงยังคงยืนหยัดอย่างเงียบเหงา เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความมั่งคั่ง และความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกจองจำอยู่ในประวัติศาสตร์ อาจารย์ป่องบอกว่า กลิ่นหอมหวานของดอกกล้วยตานีที่ตามเขามาเริ่มจางหายไปแล้ว นั่นเป็นสัญญาณว่าวิญญาณตานีไม่ได้ติดตามเขามา แต่เพียงแค่ขอบคุณในความช่วยเหลือ แต่เขายังคงได้ยินเสียงรองเท้าหนัง เดินอยู่บนพื้นไม้เก่าๆในยามค่ำคืน เสียงที่ย้ำเตือนเขาเสมอถึงเจ้าคุณศรีที่ถูกขังไว้ในบ้านหลังนั้นตลอดไป วิญญาณที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ยังคงมีอำนาจในอาณาเขตของตัวเอง อาจารย์ป่องจึงขอให้ทุกคนที่ผ่านไปทางคลองแห หรือพื้นที่ใกล้เคียงในสงขลา อย่าได้ลองดีกับบ้านไม้โบราณที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังนั้นเป็นอันขาด เพราะคุณอาจจะถูกต้อนรับด้วยกลิ่นหอมหวานที่นำมาซึ่งความตาย และได้เจอกับผีตานีที่เฝ้าบ้านด้วยความโกรธแค้นแทนที่จะเป็นความรัก
เรื่องเล่าของอาจารย์ป่องทำให้เราได้เห็นอีกแง่มุมของตำนานผีตานี ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวที่งดงาม แต่สามารถเป็นวิญญาณที่ถูกควบคุมได้ และตานีที่น่ากลัวที่สุด ก็คือตานีที่ถูกความโลภของมนุษย์ปลุกให้ตื่นขึ้นมา บ้านขุนลางเก่าหลังนี้ จึงเป็นบทสรุปของเรื่องราวความเฮี้ยนในจังหวัดสงขลา ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของการค้าขาย ความมั่งคั่ง และความอาฆาต อาจารย์ป่องบอกว่า เขารู้สึกสงสารผีตานีที่ถูกนำมาเป็นเครื่องมือตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ เธออาจจะตายเพราะความรักที่ไม่สมหวัง แล้วถูกเจ้าขุนศรีนำวิญญาณมาผูกมัดไว้ เพื่อให้เธอต้องทำหน้าที่เฝ้าสมบัติที่ไม่ใช่ของเธอเองอย่างน่าเวทนา แต่ตอนนี้เธอได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการที่ต่ำต้อยแล้ว ถึงแม้จะอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่เธอก็มีอิสระที่จะควบคุมพื้นที่ของตัวเอง อาจารย์ป่องเชื่อว่า พลังงานของผีตานีที่ได้รับการปลดปล่อยนั้นแข็งแกร่งมาก และเธอกำลังใช้พลังนั้นในการลงโทษเจ้าขุนศรีที่เคยทรมานเธอมานานแสนนาน ทุกคนที่คิดจะเข้าไปรบกวน บ้านหลังนั้นก็เหมือนการช่วยให้การลงโทษสมบูรณ์ขึ้น เพราะการรบกวนแต่ละครั้งจะทำให้พลังงานของเจ้าขุนศรีอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะถูกผีตานีที่เคยเป็นทาสของเขากลืนกินไปจนหมดสิ้น อาจารย์ปองหวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยเตือนใจไม่ให้ใครไปยุ่งกับสมบัติที่ไม่ใช่ของตน เพราะการเข้าไปในบ้านหลังนั้น อาจหมายถึงการเข้าไปในพิธีกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น และคุณอาจจะต้องอยู่เฝ้าสมบัติโบราณกับผีตานีและขุนนางที่บ้าคลั่งตลอดไป ชะตากรรมที่น่ากลัวกว่าการตายเสียอีก นั่นคือการถูกจองจำในคฤหาสน์เจ้าขุนศรี ดังนั้นถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบหวานๆหรือได้กลิ่นหอมของดอกกล้วยในยามค่ำคืน ขณะที่คุณขับรถผ่านถนนสายเก่าแก่ในสงขลา โปรดอย่าหยุดรถและเดินเข้าไปสำรวจ เพราะผีตานีอาจจะกำลังเชื้อเชิญให้คุณเข้าไปเป็นสมบัติชิ้นต่อไปของเธอ และเจ้าขุนศรีก็อาจจะกำลังมองหาทาสคนใหม่ที่จะมาเฝ้าบ้านแทนเขา อาจารย์ป่องฝากมาเตือนด้วยความหวังดี เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครต้องจบชีวิต หรือต้องกลายเป็นวิญญาณที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยความโลภเช่นเดียวกับที่เขาเจอมา เรื่องเล่าของอาจารย์ป่องนี้สอนให้รู้ว่า ผีไม่ได้น่ากลัวเท่ากับอำนาจที่ผูกผีไว้ และตำนานบ้านขุนนางเก่าในสงขลา ก็จะยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย ซึ่งอาจจะไม่มีใครกล้าเข้าไปคลี่คลายมันอีกแล้ว ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน เพราะความเฮี้ยนที่ซ่อนอยู่ในบ้านไม้โบราณหลังนั้น มันเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว ผมขอขอบคุณอาจารย์ป่องที่นำเรื่องราวลี้ลับและน่ากลัวของสงขลามาเล่าให้เราฟังทำให้เราได้สัมผัสถึงความดิบของตำนานผีตานีในแบบที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน หวังว่าคืนนี้คุณผู้ฟังทุกท่านจะสามารถนอนหลับได้ โดยไม่มีกลิ่นหอมหวานรบกวน และขอให้ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณ ปลอดภัยจากคำสาปแห่งสมบัติโบราณนะครับ คืนนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าขนลุกกว่าเดิมในสัปดาห์หน้า อย่าลืมไปตรวจสอบรอบตัวของคุณ ว่ามีต้นกล้วยตานีขึ้นอยู่ใกล้บ้านหรือไม่นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ อาจารย์ป่องฝากมาเตือนด้วยความหวังดี เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครต้องจบชีวิต หรือต้องกลายเป็นวิญญาณที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยความโลภเช่นเดียวกับที่เขาเจอมา เรื่องเล่าของอาจารย์ป่องนี้สอนให้รู้ว่า ผีได้ไม่น่ากลัวเท่ากับอำนาจที่ผูกผีไว้ และตำนานบ้านขุนนางเก่าในสงขลา ก็จะยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย ซึ่งอาจจะไม่มีใครกล้าเข้าไปคลี่คลายมันอีกแล้วตลอดชั่วลูกชั่วหลาน เพราะความเหี้ยนที่ซ่อนอยู่ในบ้านไม้โบราณหลังนั้น มันเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว ผมขอขอบคุณอาจารย์ป่องที่นำเรื่องราวลี้ลับและน่ากลัวของสงขลามาเล่าให้เราฟัง ทำให้เราได้สัมผัสถึงความดิบของตำนานผีตานีในแบบที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน หวังว่าคืนนี้คุณผู้ฟังทุกคนจะสามารถนอนหลับได้ โดยไม่มีกลิ่นหอมหวานรบกวน และขอให้ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณ ปลอดภัยจากคำสาปแห่งสมบัติโบราณนะครับ คืนนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าขนลุกกว่าเดิมในสัปดาห์หน้า อย่าลืมไปตรวจสอบรอบตัวของคุณ ว่ามีต้นกล้วยตานีขึ้นอยู่ใกล้บ้านหรือไม่นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับ เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ